สวัสดีแฟนๆพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามพามาดูไฮไลท์การชกไฟแรกในสายศึกเพชรยินดีของเมืองลาวครับเพื่อนๆครับเมืองลาววันนี้อยู่ที่มุมน้ำเงินนะครับเจอกับทางสู้ศึกฝ่ายแดงครับรูปเกมก็อย่างที่หน้าปกคลิปบอกเลยเพื่อนๆก็ตัดมาเป็นไฮไลท์ตัดมาเป็นช็อตๆนะครับจังหวะที่ออกอาวุธให้เพื่อนๆได้รับดูรับชมกันครับก็เดี๋ยวไปดูคลิปบรรยากาศของไฟนี้กันเลยครับ
ยกที่ห้า มาแล้วเหลือหมัดอย่างเดียวแล้วหมัดศอกอย่างเดียวแล้วสำหรับเมืองลาวเกียรติธงยศครับ ว่าจะพลิกเกมชนะได้หรือเปล่าเอาหมัดยก
ก็หมดยกที่ห้าครับยกสุดท้ายเดี๋ยวเราทำการรวบรวมคะแนนสักครู่ครับ
และนี่ก็เป็นคลิปบรรยากาศที่นำมาฝากกันนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์เล็กๆน้อยๆจากช่อง YouTube Sor phattanachai ครับมาไว้ที่ถ่ายไปฝากครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพอกันไหมคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขผุสุขคนครับ
ก็ไปทางด้านมุมแดงครับทางด้านของสู้ศึกครับก็เอาชนะคะแนนด้านของเมืองลาวไปครับ คู่ที่สามคู่รองศึกมวยมันสนั่นเมืองวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหลังเกมคู่ที่สามกันครับ